กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์เธียเตอร์นะคะ กับช่วงนี้เลย โอ้โหบางกอกนะคะ แขกรับเชิญของเราค่ะ ก็เป็นน้องปิ๊กอัมพวันนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ค่ะ ที่ได้ Champ of the Champ มาแล้วนะคะ มาเจอกับทีมงานนะคะแดนเซอร์นักดนตรี จากน้องๆต่างโรงเรียนค่ะ นั่นก็คือโรงเรียนนวมินทราชินูทิศนะคะ เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ ซึ่งพอรุ่นพี่นะคะกับรุ่นน้องต่างโรงเรียน แต่สายเลือดชิงช้าสวรรค์มาเจอกัน ความสุขสนานจะเป็นอย่างไรกันนั้น ต้องติดตามชมในช่วงนี้เลยค่ะ โอ้โห บางกอกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปิ๊กนะคะ ก็สำหรับในวันนี้ปิ๊กก็ดีใจมากที่ได้มาเยือนรายการชิงช้าสวรรค์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ได้มา นำบทเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์มาขับร้องในวันนี้ด้วย
แม่วันนี้น้องปิ๊กมาทั้งทีวันนี้เรามีคำถามจากแฟนๆมาถามน้องปิ๊กกันครับ ไปเริ่มที่คำถามแรกกันเลยครับ
สวัสดีครับอาร์มชิงช้าสวรรค์นะครับก็อาร์มก็เป็นแฟนคลับนะครับติดตามผลงานของพี่ปิ๊กมาตลอดเลยนะครับอาร์มก็อยากถามพี่ปิ๊กนะครับว่าไปทำอะไรมาครับถึงได้สวยวันสวยคืนแบบนี้ครับผม
สวยขึ้นนะคะหลังจากแข่งขันมาหลายปี
แม่มีเขินครับ
ไปทำมาค่ะจัดฟันมา อ๋อเราไม่ได้ทำศัลยกรรมเลยค่ะ
อ้าวคำถามต่อไปครับ
ติดตามน้องปิ๊กมาตั้งนานแล้วค่ะ อยากจะให้น้องปิ๊กเต้นให้ดูหน่อยค่ะ อยากดูจังเลยค่ะ เต้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
โชว์สเต็ปเต้นเหรอคะ จ้องมองกันอยู่ได้ ของใจหรือเปล่าพี่ ไอ้ฉันก็แค่นี้ ดูสิแค่ผู้หญิง ร่างกายก็อ่อนแอ แต่ใจสิแน่จริง อย่ายิ้มแล้วทำนิ่ง แน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา
แม่ลีลาอย่างดีเหมือนสมัยมาประกวดเลยนะครับน้องปิ๊กคำถามต่อไปครับ
น้องปิ๊กอะครับ ติดตามมาก็นานแล้วนะครับ แต่มีคำถามหนึ่งข้องใจมากเลยอะ อยากรู้ว่าน้องเขามีแฟนหรือยังครับมีแฟนหรือยังครับมีแฟนหรือยังครับ
เอ๊ะเป็นคำถามที่ใครหลายๆคนอยากรู้มาก ยังไม่มีค่ะ ยังโสดโสดสนิทเลย
อ้าวข่าวดีของน้องหนุ่มล่ะครับคำถามต่อไปล่ะครับ
ครับผมก็มีคำถามมาถามพี่ปิ๊กนะครับว่าจังหวัดอะไรใกล้ที่สุดครับ
จังหวัดอะไรใกล้ที่สุด กรุงเทพค่ะ
ไม่ใช่ครับ
จังหวัด
ผิดอีกครับ
เขายังไม่ได้ตอบเลยครับน้อง
ก็ผิดอีกครับ
คิดไม่ออก <laughs> ยอมค่ะ
คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือจังหวัดน่านไงครับ
นั่นไงครับโดนเข้าไปเต็มๆครับ
อ๋อไกลมากเลย จังหวัดน่าน
ให้โอกาสพี่ปิ๊กแก้ตัวอีกคำถามหนึ่งนะครับว่า จังหวัดอะไรน่ากลัวที่สุดครับ
จังหวัดอะไรน่ากลัวที่สุด ตายแล้ว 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 อยุธยา เหรอคะ
ผิดครับ
กรุงเทพค่ะ น้ำท่วม
ผิดอีกครับ
สุราษฎร์
ไม่ใช่ครับ
ยอม ยอมค่ะ
และจังหวัดที่น่ากลัวที่สุดนะครับ ก็คือจังหวัด แพร่
เหนื่อยกับคำถามแทนน้องปิ๊กจริงๆครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมปิ๊กด้วย ก็เรามาดูกันว่าปิ๊กจะนำบทเพลงอะไรของคุณแม่พึ่งพุ่มพวงมาร้องกันนะคะ
ช่วงหน้าก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ แต่ตอนนี้ไปชมเรื่องรักตลาดน้ำกันก่อน